วัสดีบอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ไปเหมาพระมาเนี่ย
อะไรอะครับ
ไม่รู้ว่าพระอะไรมั่งเหมามา
โอ้ย่อยย่อยย่อยอย่างนั้นเลยครับอย่างนี้ถ้าตีเป็นราคาก็ จะให้ผมตีราคาให้เลยเหรอ
อยากได้สัก50,000อ่ะ
50,000เลยเหรอ
ใช่
มันย่อยๆเลยนะครับ
มันมีทองไงเหมามาเห็นมันมีทอง
อันนี้ทองบางทองบางเนี่ยอย่างเงี้ยทองเงี้ยก็ 5,000 4,000ทองมันมีอยู่1
นะ อืมอืม
2มีอยู่5องค์
อืมอืม
ถ้าตีเป็นทองตีราคาทองก็สัก10,000 15,000เนี่ยเพราะทองบางนะบางจริง
อืมอืม
นี่แต่นี่เป็นพระเปล่าแล้วมันย่อยด้วยอย่างเนี่ยหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ยเล่นกัน200อันอื่นผมไม่รู้เนี่ยถือว่าตีเหมาแล้วกันนะอันนี้เก๊ด้วย
อืม ได้ ได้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 
เก๊องค์หนึ่ง
ได้
ผมชัดเจนอยู่แล้ว
อืมอืม
ถ้าซื้อเนี่ย45,000แล้วกัน ซื้อให้ดีๆเลย
โอเคโอเคโอเค
ซื้อให้ดีๆเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขายถึงหรือเปล่านะอันนี้เฉพาะทองเนี่ยผมตีแล้ว10,000
อืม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 
20,000 25,000เดี๋ยวผมไปลุ้นเอา พวกเนี้ย
ได้ได้ได้
เพราะว่าอย่างนี้บ้านกลางก็น่าจะได้10,000อยู่มั้ง
อืม
อะไรประมาณนี้พวกนี้ผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าขอพี่มุมน้อยๆผมขอสแกนให้แล้วกัน
โอเคโอเค ได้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 
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวสแกนให้ครับ
อ่าได้ได้ ได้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 
ถ้าอะไรมาขาย45,000จะรอดตัวเนี่ย มีย่อยๆทั้งนั้นเลย ดูดิ อะไรบ้างบางอันก็ไม่รู้นี่หลักร้อย200นี่หลักอยู่2องค์เดียวอันนี้แตง อันนี้เหรียญแตงโมนี่หลวงพ่อเกษมนี่หว่า เดี๋ยวดูก่อน เนื้อนวะซะแล้วจะไม่ฟุกแล้วเหรอนี่ ต้องมีฟุกแล้วแหละมั้งนี่ ไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้นะไม่ได้นี่เขาเลยนะเนี่ย นวะจริงๆด้วย เดี๋ยวโทรหาพี่จ่าก่อนแล้วกัน พี่จ่าเลยสายตรงแล้วกัน พี่จ่า มีหลวงพ่อเกษมเข้าพี่เหรียญแตงโมอ่ะเป็นเนื้อนวะอ่ะพี่มาดูหน่อยนะครับ อยู่ตู้เลยอยู่ตู้เลยพี่โอเคโอเคครับครับครับสวัสดีครับ
บอยดีพี่
พี่จ่าสวัสดีนี่พี่เมื่อกี้ได้หลุดเชือกกองมาเลย
แตงโม ฮะ
ถ้าเขามาขายยกถาดผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นนวะไง
เหรอ
ลองดูกันแล้วกัน
ยกต่อเท่าไหร่นี่
อุ้ยเอาองค์เดียวองค์เดียวอันนี้แบ่งเดี๋ยวผมไปต่อ องค์เดียวพอ
ขายคนเดียวอีก
เอาองค์เดียว เดี๋ยวอันนี้ไปแบ่งในไลฟ์สด
ก็ เท่าไหร่พี่ นวะ
อันนี้นวะผมเปิดไว้200,000แล้วกันพี่
ไม่น่าถึงพี่
ขอเล่นกันหลักแสนเลยไม่ใช่เหรอ
หลักแสนแน่แต่ไม่ถึงไม่ถึงครับ
วันนี้น่าจะได้กลับบ้านเร็วนะเนี่ยเอา200,000แหละผมเปิดอ่ะ
200,000ไม่รอดพี่บอย
ไม่ถึงจริงอ่ะพี่ได้เท่าไหร่ครับ
เอางี้พี่130,000แล้วกัน
อุ้ย130,000ไม่ไหวดิพี่
ผมพี่เปลี่ยนเอาหลักพันนี่เนี่ย
ไม่น่าจะใช่แล้วไม่น่าจะใช่แล้วนะวะ
ก็เข้าใจ
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาแบบให้จบเลยเอา15แล้วกัน
พี่
150,000
140,000แล้วกัน
150,000แหละ
ผมไปเบียดเอาแถวๆนั้นเนี่ยจริง
โอ้ก็ไปขายเฮียได้ขายเฮียแจ็คได้อยู่หรอก
อันนี้แสดงว่าเหมามาแพงอะดิ
เหมาว่าแพงพี่นี่ชุดนี้แต่นี่เดี๋ยวผมไว้ขายถ้าขายนี่ออกไปก่อน
เหรอ แล้วถ้าเหมาต่อเอาเท่าไหร่
โอ้นี่ยังไม่เอา
เอา14.5 แล้วกันพี่
เอาองค์เดียว เอาโอเคพี่คนละครึ่งแล้วกันโอเค14.5
14.5นะได้ 45
เดี๋ยวนี้ผมไปขายเองแล้วกัน
เอา ได้
โอเคครับขอบคุณพี่จ๋ามากนะคร
ครับครับคัรับพี่เอาเงินสดหรือว่า
บ เอาสแกนดีกว่าครับ
สแกนนะ
ครับเงินสดขี้เกียจเอาไปเข้าตู้อยู่ดี
ได้พี่บอยเดี๋ยวโอนให้
ครับครับ โอเคขอบคุณมากพี่จ๋าขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หวานเจี๊ยบ